แนวทางการแก้ไขปัญหานั้น การออกประกาศ ออกระเบียบ ออกคำสั่ง มันก็จะแก้ไขปัญหาได้ทันที โปรดได้รับรู้ ว่าเงินบาท ถ้าท่านเคยมาใช้เงินบาทแบบพวกผม จะรู้ว่ามันทรมานใจ ถ้าท่านไม่เคยลำบาก ท่านคงไม่รู้คุณค่าของเงินบาทหรอก พวกผมมันค้าเงินบาทเกี่ยวบานหัวสุนัข ธรณีนี่นี้เป็นพยาน เพลิงไหม้ในครานี้ เราไม่ได้ต้องการที่จะไปเผาไหม้บุคคลอื่นบุคคลใด เราต้องการให้เป็นเพลิง ที่เผาผลาญความชั่วร้าย วิธีคิดอันไม่แก้ไขปัญหาสกปรกให้มันหมดไปเสีย จากผู้แก้ไขปัญหา
เสียงประกาศของแกนนำผู้ชุมนุม กลุ่มผู้ประกอบการตู้เงินจาก สิบสาม จังหวัดในภาคอีสาน เต็มไปด้วยการเสียดสีการดำเนินงานของสำนักงานธนารักษ์จังหวัดขอนแก่นและกรมธนารักษ์ที่เมินเฉยต่อการดำเนินการจ่ายแลกเหรียญกษาปณ์ต่อกลุ่มผู้ประกอบการตู้เงินที่เป็นไปด้วยความล่าช้าและไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบของผู้ประกอบการที่มาแลกเหรียญเพื่อนำไปใช้จ่าย ซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมได้ชุมนุมด้านหน้าสำนักงานธนารักษ์จังหวัดขอนแก่น โดยปักหลักชุมนุมตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยแกนนำได้ประกาศจุดยืนข้อเรียกร้องของการชุมนุมครั้งนี้ สาม ข้อ คือ หนึ่ง ให้อธิบดีกรมธนารักษ์ให้แลกเหรียญได้ไม่จำกัด สอง ให้อธิบดีกรมธนารักษ์เพิ่มเครื่องจักรสำหรับคัดแยกเหรียญและเพิ่มบุคลากรในการแยกเหรียญและ สาม ให้อธิบดีกรมธนารักษ์ออกระเบียบกฎหมายเกี่ยวกับการไม่เก็บค่าธรรมเนียมการแลกเงิน ซึ่งแม้ว่าภายหลังนายสมเจตมีแสงคลาวคลังจังหวัดขอนแก่นจะลงมาพูดคุยกับกลุ่มผู้ชุมนุม แต่ผู้ชุมนุมยังคงยืนยันจะชุมนุมต่อจนกระทั่งภาครัฐจะลงมารับเรื่องร้องเรียนทั้งสามข้อ จากนั้นนายเฉลียวชาศรีเจ้าพนักงานดูเงินชำนาญการชี้แจงต้นเหตุความล่าช้าในการให้บริการจ่ายแลกเหรียญกษาปณ์ภายในสำนักงานธนารักษ์จังหวัดขอนแก่น เนื่องจากเกิดปัญหาอุปกรณ์ในการนับเงินมีไม่เพียงพอ รวมทั้งการขาดแคลนพนักงานนับเงิน ภายในสำนักงานธนารักษ์จังหวัดขอนแก่นแบ่งห้องนับเงินเป็นสองห้อง ด้านนอกบริเวณเคาน์เตอร์คือการนับเงินของผู้ประกอบการรายย่อย ใช้กระดานเกลี่ยเหรียญคัดแยกเหรียญ ซึ่งพนักงานห้องนี้จะต้องคัดแยกเหรียญวันละไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านบาท อีกห้องหนึ่งคือห้องการนับเงินของผู้ประกอบการรายใหญ่ ใช้เครื่องคัดแยกเหรียญหนึ่งเครื่อง ซึ่งต้องใช้คัดแยกเหรียญกว่าวันละหนึ่งล้านห้าแสนบาท สวนทางกับกำลังของเครื่องที่สามารถคัดแยกเหรียญอาทิเหรียญบาทเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงต่อ สามหมื่น เหรียญ ภายหลังนายกุลิศสมบัติศิริ ผู้ตรวจราชการกระทรวงการคลัง ลงพื้นที่จังหวัดขอนแก่น และได้เดินทางมาพูดคุยกับกลุ่มผู้ชุมนุม
ปัญหาที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยจนถึงณปัจจุบันนี้เนี่ยที่มันเกิดเรื่องเกิดราวกันวุ่นวายไปหมดเนี่ยก็คือว่าเราเอาเหรียญมาแลกแต่เราไม่ได้ธนบัตรปัจจุบันนี้นะครับ ตั้งแต่ผ่านมาเนี่ยสองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เงินเนี่ยเคยกองอยู่ที่ออฟฟิศที่จังหวัดอุดรนะครับ ในลูกค้ารายใหญ่รายหนึ่งนะครับ แจ้งไปเลยอุดรโฟเทคเนี่ยครับ สิบแปดล้านบาทนะครับ ท่านลองนึกดูว่าสิบแปดล้านวางไว้บนตึกเนี่ยตึกมันจะเป็นยังไง
แต่คราวนี้ปัญหาของเราเนี่ยตอนนั้นตั้งแต่ที่ผมอยู่จนกระทั่งถึงบัดนี้เนี่ย ปัญหาของเราก็คืออีสานเนี่ย เป็นที่หมุนเวียนเหรียญเยอะมาก นะครับทุกวันนี้เนี่ยผมมาตรวจราชการเมื่อเดือนพฤศจิกายนก็ได้มาดูตรงนี้ ว่าเหรียญเข้ามาเยอะมาก และมีเนี่ย ทำเต็ม กำลังสุดความสามารถอยู่แล้วก็ทางนี้ก็ขอซื้อเครื่องมือเพิ่ม ซึ่งก็ใช้งบไทยเข้มแข็งตอนนั้นเนี่ยที่ทางกรมยังพอมีเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนรายการซื้อให้อยู่ แต่ซื้อราชการผมก็เรียนท่านนะว่าระบบ แต่ซื้อจัดจ้างเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานานหน่อย
จึงได้ข้อสรุปของการชุมนุมของผู้มาประท้วง ว่าเบื้องต้นนายกุลิศสมบัติศิริได้รับข้อเรียกร้องสามข้อของกลุ่มผู้ชุมนุมแล้ว และขอให้ผู้ชุมนุมมาพูดคุยกันอีกครั้งในวันพฤหัสบดีนี้ ที่นางทัศนีพงษ์ละไม รองอธิบดีกรมธนารักษ์ด้านเหรียญกษาปณ์ลงพื้นที่มายังจังหวัดขอนแก่น รวมทั้งทางกรมจะส่งเครื่องคัดแยกเหรียญเครื่องใหญ่มายังสำนักงานธนารักษ์จังหวัดขอนแก่นไม่เกินเดือนกันยายนนี้ ซึ่งจะทำให้เพิ่มอัตราการคัดแยกเงินขึ้นอีกสองเท่า พิรพัฒน์ รัตนพงษ์ธรถ่ายภาพ สิกิตรีเกิดมงคล ทีมข่าวโฮมทีวีรายงาน